เย้เพราะมันเป็น
เออแย่ยังไงอ่ะ
เพราะมันเป็นแบบนี้ครับ
ถ่ายทันไหมถ่ายตองตองเอาใหม่ถ่ายไม่ทัน
เดี๋ยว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  อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายไม่ทัน
ถ่าย ไหม
ทันแล้ว
ทันแล้ว
จะเอาอีกทีเหรอ
น่ารักอ่ะ
โอ้ตายอ่ะ
น่ารักมากทำอีก
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามปึ๊บ
เดี๋ยวแบบนึง
ปิ๊บโอเค เขาเรียกว่าของของดีๆมีให้ครั้งสองครั้งเอออะไรแม่
พี่จอนบังอ่ะ
ซื้อซื้อแหวนให้ก่อน รอแหวนให้ก่อนเดี๋ยวทำให้ดูว้ายถอดแหวนให้เลยอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรานะฮะยังมีอีกหนึ่งโชว์นะครับนะที่แอมเนี่ยก็จะเอามาฝากด้วยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เขาเตรียมตัวก่อนสักครู่หนึ่งนะครับนะฮะเรามีหนึ่งเพลงฮะของรุ่นพี่เขาเองเนี่ยแหละนะฮะเอามาฝากด้วยนะฮะหนุ่มบี้นี่เลยนะฮะกับนี่เลย Thinking of You นะฮะแล้วเดี๋ยวหลังเพลงนี้กลับมาเนี่ยนะฮะหนุ่มแอมเขาเตรียมเพลงเพราะมาฝากกับแบงรูมกันนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
แอมทำอีกรอบนึงพี่แอม แย่แย่
เย้อังกฤษ
เราเช็ค